สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงค่ะ ตอนนี้ปีใหม่อยู่ที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีนะคะ วันนี้นะคะเจอกันแบบนี้นะก็ไม่พลาดเลยที่จะพาทุกท่านไปรีวิวรถอีกแล้วค่ะสำหรับคันที่จะพาไปรีวิวในวันนี้จะเป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังตอนนี้เลยค่ะ มีลูกค้าสอบถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะสำหรับ4ประตู V-Cross 3.0 Z ค่ะ วันนี้มีโอกาสนะคะ เอามาให้ทุกท่านรับชมก็จะเป็นสีเทาใหม่ที่เทาแลมโบแบบนี้นะคะ detail รายละเอียดของเขาจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ ID Line PEEMAI1579 ค่ะ หรือเบอร์โทร 0953388994 นะคะ หรือสามารถทัก Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุหรือเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาแบบนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นช่องทาง TikTok นั่นเองหน้าตาแบบนี้นะคะเซลปีใหม่อีซูซุยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ มีให้ติดตามหลายช่องทางหลายแพลตฟอร์มมาก ๆ เลยค่ะ เมื่อกดติดตามให้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชม detail รายละเอียดกับคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันเลยจ้า กับ4ประตู V-Cross 3.0 Z สีเทาแลมโบคันนี้จ้า ไปจ้ะ ตอนนี้ปีใหม่อยู่ที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีนะคะ อยู่ที่ลานสต็อกรถนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้อยู่กับรถรุ่น 4 ประตู V-Cross 3.0 เกรด Z นะ สีเทาใหม่เทาแลมโบค่ะ คันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,034,000 ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของ 4 ประตู ขับเคลื่อน4ล้อกันเลยทีเดียวนะคะ กับสีเทาใหม่เทาแลมโบนะคะ วันนี้มีโอกาสค่ะ เอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันบ้างค่ะ ตัวนี้เป็นเกรด Z นะคะ ลูกค้าถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย อยากเห็น4ประตูเกรด Z นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ที่ปรับเปลี่ยนมาใหม่ บอดี้ปี 2024 นะคะ ตัวนี้ปรับเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้ามาใหม่นะคะ กระจังหน้า Three Dimension มีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่ 3 เฉดสีใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะตัดกับสีบรอนซ์เงินเมทัลลิกค่ะ แล้วก็เล่นสีกับตัวสีดำ dark grey นะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าที่เป็น 2 ชั้นขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ค่ะ ยังคงเอกลักษณ์ความมีเขี้ยวนะคะ เขี้ยวที่ 1 เขี้ยวที่ 2 นะคะ เอกลักษณ์ของ Isuzu คือเขาจะมีเขี้ยวมานิดนึงนั่นเองค่ะแล้วก็สำหรับในส่วนของช่องระบายลมค่ะ ด้านล่างก็มีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับในส่วนของโลโก้ของ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลนะคะ นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของไฟหน้านิดนึงค่ะ ไฟหน้าดีไซน์ล่าสุดบอดี้ปี 2024 และดูโฉบเฉี่ยวมากๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ไฟ Super Daylight นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะทำหน้าที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่นะคะ ในหลอดเดียวกันเลยนะแล้วก็ส่วนไฟโปรเจคเตอร์ก็จะทำหน้าที่เป็นไฟสูงและไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันนั่นเองนะคะ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง ตัวนี้เกรด Z ไฟตัดหมอกเป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ออกแบบมาล่าสุดสำหรับบอดี้ปี 2024 ในส่วนของกันชนหน้านั่นเองมาพร้อมกับ Air Curtain นะคะ ลดแรงต้านทาน ช่วยเรื่องของการลู่ลมนะคะ เห็นไหมดีไซน์ใหม่นะคะ ในเรื่องของความโฉบเฉี่ยวของกันชนหน้านะคะ มีช่องระบายลม ช่วยในเรื่องของการลดแรงต้านทานลมนะคะ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ โดดเด่นมากในส่วนของโฉมหน้าที่ปรับเปลี่ยนมาใหม่สวยงามมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เกรด Z ล้อแม็กนะคะ ดีไซน์ล่าสุดอลูมิเนียมอลลอยมีลักษณะเป็นก้านวายนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 6 ก้านใหญ่ๆด้วยกัน รัดด้วยยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางที่ 265/60 R18 นั่นเองนะคะสำหรับช่วงล่างนะคะ ตัวนี้คอสปริงอิสระปีกนก 2 ชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองสำหรับระบบเบรกค่ะ ก็เป็นดิสหน้าดัมหลังเหมือนเดิมนะคะ ด้านข้างตัวนี้โลโก้ V-Cross โครเมียมนะ ที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกระจกก็เป็นแบบ built-in มาภายในก้านปัดน้ำฝนเลยค่ะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ ตัวนี้เป็นสี two-tone ไฟเลี้ยวเป็นหลอด LED อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้มือจับเป็นโครเมียมมาให้นะคะ บันไดข้างตัวนี้จะเป็นสี two-tone นะคะ จะเป็นสีเทากับสีดำแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนเดิมกับบอดี้ปี 2023 นั่นเองค่ะ เกรด Z นะคะ ก็จะมีราวหลังคาด้านบนมาให้นะคะ สามารถใส่ rack หลังคาเพิ่มเติมได้ ราคา 134,000 บาท ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะคะ เกรด Z ของเรานั่นเอง โลโก้4x4 ดีไซน์ล่าสุดนะคะ All New นะ All New Sticker นะคะ <laughs> สำหรับตัวบอดี้ปี 2024 นะ ไฟท้ายดีไซน์ล่าสุด 3 มีลักษณะเป็น 3 เส้นนะคะ Triple Armor นะคะ มีลักษณะเป็น 3 เส้นใหญ่ ๆ เป็นหลอด LED นะคะ เวลาเหยียบเบรกแสงไฟดวงด้านบนนะคะ จะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนทำงานคู่กับไฟเบรกดวงที่ 3 1 2 3 นะคะ ส่องสว่าง เห็นได้ชัดเจนมองเห็นได้ไกลเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น กระบะท้ายตัวนี้ดีไซน์มาล่าสุดนะคะ มีความหนาขึ้นนะคะ ทุกคนมีความหนาขึ้น มีลักษณะของการเล่นลวดลายที่ ใหม่ขึ้นนะคะ ก็ลักษณะตัวนี้นะคะจะดูเป็นแบบ ดีไซน์มาให้ดูลึกขึ้นนะคะ มองไกลๆก็เหมือนสปอยเลอร์หลังเลยนะสำหรับตรงนี้นะ ที่มือจับด้านหลังนะคะ กระบะท้ายเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นั่นเองนะคะกันชนท้ายดีไซน์ถ้าเอาง่ายๆก็เหมือนเดิมนะคะ ดีไซน์ให้ขึ้นลง2 step ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ออกแบบเป็นแบบ built-in นะคะ สีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ มองมุมนี้นะ สวยงามไหมคะทุกคนถือว่าสวยงามมากๆกันเลยทีเดียวกับ 4 ประตู V-Cross 3.0 เกรด Z นะคะ ตัวนี้ราคา 134,000 บาท รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่4สี สีเทาลัมโบนะคะ สีดำ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีส้มนะ แล้วก็สีขาวมุกมี 5 สีนั่นเองนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ รับชมด้านในนิดนึงละกันกับตัวนี้ค่ะ เปิดมาด้านในนะคะ ลักษณะของการคุมโทนสีในห้องโดยสารจะมีลักษณะของการเล่นโทนสีที่เป็นโทนสีดำทำให้แลดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ รับกับเบาะ ตัวนี้ที่เป็นเกรด Z ที่เป็นสีดำแบบนี้ด้วยถือว่าเข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะแผงประตู ที่พักแขนเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังแล้วนะคะ เดินด้วยด้ายสีเทา ตกแต่งด้วย วัสดุที่เป็นดำเงาและดำ piano black นะคะ ให้ลงความหรูหรามากยิ่งขึ้น ปุ่มควบคุมต่างๆ ออกแบบมาใช้งานง่ายนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเกรดนี้เป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อย ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าแล้วนั่นเองค่ะด้านข้างตรงนี้ตกแต่งด้วยลวดลายของมิมูระดีไซน์ค่ะ ตัวนี้ดีไซน์มาล่าสุดเลยนะ body ปี 2024 ค่ะมิมูระดีไซน์นะ ก็จะมีการเล่นลวดลายตรงนี้นะคะ ที่คอนโซลตรงนี้ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้มีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่2ลูกนะคะ ซ้ายและขวานะ ถ้า6ลูกจะมีในเกรด M ถ้าเกรด Z จะมีแค่2ลูกนั่นเองนะคะ ที่คอนโซลนะคะด้านบนตรงนี้จะ ตกแต่งด้วยหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานั่นเอง พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะคะ เดินได้ด้วยด้ายสีเทา ตกแต่งด้วยโครเมียมมาทำให้หรูหรามากยิ่งขึ้น ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ด้านขวาเป็น cruise control หรือล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นปุ่มปิดระบบ ESC TCS ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรี อันนี้จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้4ระดับนั่นเองค่ะ ตัวนี้ถัดมามาดูในส่วนของหน้าจอนิดนึงค่ะ หน้าจอตรงนี้นะคะ เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ และตัวใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับช่องเสียบ USB นะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบ Type C มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แกะไม่ได้นะ ขออนุญาตไม่แกะละกันนะคะ จะเป็น Type C มาให้แล้วเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ระบบแอร์สำหรับเกรด Z ตรงนี้นะคะ จะเป็นแอร์ manual นะ สามารถปรับทิศทางลมนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะนี่จะเป็นปรับแอร์ปรับน้ำยาแอร์เวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม AC ด้วยนะคะ ไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะ ถัดมานะคะ ตรงนี้เป็นระบบ Terrain Command หรือควบคุมความเร็วโดย ไม่ใช่ควบคุมขออภัย นี่จะเป็นระบบ Terrain Command นะคะ ปุ่มปรับระบบขับเคลื่อน 2 ล้อเป็น 4 ล้อความเร็วสูง 4 ล้อความเร็วต่ำนั่นเองนะคะ เวลาขับขี่ทั่วไปบนถนนพื้นราบก็ขับ2 High สามารถหมุนเป็น4 High ได้เลย กรณีที่อาจจะ ขับ บนดอยบนเขาที่เป็นถนน ใช้ความเร็วสูงนิดนึงนะคะ สามารถปรับเป็น4 High ได้เลยความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าต้องการเข้า four low ก็กดลงแล้วก็บิดนั่นเองนะคะ เมื่อเราเข้า four low แล้วนะคะ กรณีเข้า four low อาจจะต้องเข้าไร่เข้าสวนนะ เมื่อมีลักษณะของอาจจะติดหล่มล้อลอยนะคะ เราก็มีเพิ่มเติมในส่วนของระบบ diff lock มาให้มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะสำหรับระบบขับเคลื่อน4ล้อ V-Cross ในทุกๆรุ่นสำหรับปี body ปี 2024 นะคะ เราจะเพิ่มเติมในส่วนของ Rush Terrain Mode ค่ะ ระบบ Rush Terrain Mode ช่วยให้เราขับขี่แบบออฟโรดได้เร้าใจและมั่นใจยิ่งขึ้นสำหรับระบบนี้นะคะ สามารถใช้งานควบคู่ได้กับทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อความเร็วสูง 4 ล้อความเร็วสูง หรือ 4 ล้อความเร็วต่ำนั่นเองนะคะ ก็จะสามารถ ช่วยในเรื่องของขับขี่ได้แบบเร้าใจหนึบนะคะ มั่นใจมากยิ่งขึ้นระบบนี้นะคะ ถ้าเข้า four low ก็สามารถใช้ได้ 4 High ก็ใช้ได้หรือว่า2 High ก็สามารถใช้ได้นั่นเองนะคะ ก็ลองไปใช้งานดูทีนึงว่าเราจะ ขับขี่ได้แบบเร้าใจมากกว่าตัวเดิมได้ขนาดไหนนะคะ ตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาขับขี่ได้เร้าใจมากยิ่งขึ้น ส่วนตรงนี้นะคะเป็นปุ่มช่วยควบคุมความเร็วขณะลงบนทางลาดชันต้องลาดชันที่ประมาณ 40 องศานะคะขับขี่ด้วยความเร็วที่ 20 25 ก็กดตัวนี้นะคะ ก็ลองไปใช้ระบบนี้อีกทีนึงละกันนะคะ ถัดมาในส่วนของเกียร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual นะคะ 6 speed เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับนะคะ เอามือสอดวงแหวนดึงขึ้นดันไปด้านหน้าเข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้น ช่วงชักสั้นค่ะ ตัวนี้ในส่วนของการตกแต่งหัวเกียร์นะคะ เขาจะมีการตกแต่งด้วยดำเงาและดำ piano black ให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง เกรด Z นะคะ ก็จะได้ option ประมาณนี้นั่นเอง ถัดมานะคะในส่วนของรุ่นนี้เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้วยด้ายที่เป็นด้ายสีเทานะคะ ปรับ manual อยู่นะคะ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะสำหรับเกรด Z ตัวนี้ปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่นะคะ ช่วยในเรื่องของการเวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเราช่วยเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะ ไปดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ เปิดมาด้านในแผงประตูตอนหลังก็จะคล้ายๆกับแผงประตูด้านหน้าเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ห้องโดยสารตอนหลังนะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้า ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ มีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะ ก็สำหรับตัวนี้คันนี้ราคา 1,034,000 สีเทาใหม่เทาแลมโบนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือ Facebook ส่วนตัวปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบายค่ะ